อาจารย์ภาวนาเราภาวนอน
เป็นข่าวไป
เราก็ภาวนอนนะจนตื่นสายจนเขาแซวกันเนาะ
เอ๊ะทนายก็เอาความจริงมาพูดทำไมน้องตาลเสียหายหมดนิสัย
เขาก็มีสิทธิ์โต้แย้งได้นะแต่เขาไม่ได้โต้แย้ง
เรื่องจริงทั้งนั้น
คุณตาลต้องโต้แย้งนะถ้าไม่โต้แย้งเขาจะคิดว่าเป็นความจริงนะ
ภาวนา
บางทีก็คุยเล่นบ้างเราก็อยากผมก็เชื่อว่า FC ก็อยากฟังบางมุมของอาจารย์เบียร์อยู่เหมือนกัน
ใช่จะมาซีเรียสอะไรมากมายนักล่ะ
ที่จะไปซีเรียสเยอะ
มันก็ต้องมีมุมบ้าง
ที่เป็นข่าวเนี่ยผมก็ว่าซีเรียสเยอะแล้วเนาะดู
นั่นนี่
ต้องมานั่งตอบไล่ล่ากันอยู่เนี่ยปั่นกันไปเรื่อย
นั่นสิทุกวันเลยอะ
คอนเทนต์วิ่งเข้าใส่ทุกวันค่ะ
เหรอมีแต่เรื่องใหม่ทีละเรื่องเนาะวันละเรื่องวันละเรื่อง
ทุกวันทุกวัน
เนาะวันละเรื่องวันละเรื่องเหนื่อยเนาะ
วันหนึ่งก็ไม่รู้โดนตั้งกี่เรื่องนั่นน่ะตอบคำถามแทบจะไม่ทันแล้วเนาะคุณตาลเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุด
แกต้องตอบคอมเมนต์มันแกต้องตอบคอมเมนต์แบบว่าตอบในบ้านเขียวอ่ะที่คนทักมาแต่ละวันเยอะไหมเยอะนะเป็นร้อยนะผมว่า
แอดมินค่ะเขาให้แอดมินช่วยตอบ
ส่วนตัวไม่ตอบใช่ไหมหรือว่าตอบเฉพาะคนที่ตอบแหละ
เดี๋ยวนี้ทักส่วนตัวเขาจะไม่ค่อยตอบแล้วค่ะ
เราขี้เกียจตอบ
ไม่ใช่ขี้เกียจค่ะมันคุณทัก
มันไม่ไหวมันต้องหลายคิดเข้าใจ
เยอะมากใช่ค่ะ
มันเยอะมากมันเยอะมากแกตอบไม่ไหวแล้ว
ทีนี้ภา ระไปหนักภาระไปหนักแอดมินหมีทีนี้
มีแอดมินตอบอยู่มีแอดมินตอบให้แกอยู่
บางเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องติดงานอะไรงานอย่างเงี้ยเป็นพี่หมี
งานที่ไหนมึง
แต่พี่หมีอาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะ
จะมีคุณหมีกับคุณแหลมค่ะที่ตอนนี้ที่
ช่วยกันสองคน
ใช่ใช่ช่วยกัน
แต่แอดมินก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยค่ะ
เพราะว่าต้องวิ่งด้วย ต้องทำอะไรหลายอย่างเวลาก็ไม่เป็นเวลา พรุ่งนี้มีคนไปแจ้งความเอาผิดมาตรา112ก็ไม่ได้ไปแจ้งความแล้วเขาไปแจ้งแล้ววันนี้
เออนั่นเนี่ยโดนเห็นโดน112อีกแล้วอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหนื่อยแทนอ่ะ นั่งหายใจก็ผิดอ่ะอาจารย์เบียร์
นั่นน่ะสิทุกวันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
นั่งผมบอกไปแล้วว่าไปไลฟ์สดอาจารย์ไปไลฟ์สดสักรอบนึงไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่งเฉยๆปิดปากปิดหูปิดตา ไม่ต้องทำอะไรให้ FC เขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเอาอย่างนั้น
ให้ FC คุยกันเอง
มันจะได้ไหมล่ะเดี๋ยวแกก็เลื่อนไปเจอข้อความอันนี้แกก็ฉ่ำอีกมันไม่ได้นะสิ
ไม่ต้องทำแล้วก็นั่งดูยิ้มให้มันยิ้ม
มันจะอดใจไม่ไหวนะสิ
ตอบแล้วตอบอีกตอบคำถามเดิมเริ่มวนแล้วเริ่มวนมาเพราะมันไม่มีประเด็นใหม่ก็จะวนคำถามอยู่อย่างเดียวอ่ะวนอยู่นั่นแหละถามเนี่ยตอบนั่นตอบทั้งวันตอบเรื่องเดียวตอบเรื่องเดิมตอบซ้ำตอบซากตอบจนรำคาญ แต่ว่าถ้าพลาดเมื่อไหร่นี่โดนนะ
ใช่
อย่าให้พลาดเชียว
พลาดเมื่อไหร่ก็คือ พลาดเมื่อไหร่ก็
ถ้าพลาดนี่คือแบบว่าซ้ำเต็มที่เลยอะ
โดน อันตรายมากพูดเล็กพูดน้อยพูดแต่ละอันต้องระวังคำพูดให้มากที่สุดพูดนิดพูดหน่อยพูดด้วยเจตนาดีแต่เขาก็ไปตัดหรือว่าเขาก็ไปเข้าใจอีกแบบหนึ่ง
ถูก
หรือเราพูดอวยเขาก็เหมือนกันเขาก็จะพูดว่ากระแนะกระแหนเขาอย่างเงี้ยมันจะขูดแม่งแล้วแต่คนมองอ่ะทั้งที่เราในความบริสุทธิ์ใจพูดแบบนี้จริงๆเพราะเจตนาดีแต่เขามองว่ากระแนะกระแหนอย่างเงี้ยอะไรวะอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องยอมรับนะเนาะความขัดแย้งมันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเป็นทนายรำคาญแล้วใช่เป็นผมนี่เจอแน่ปล่อยหรอกผมไม่เสียเวลาขนาดนี้ผมไม่ใจดีเหมือนอาจารย์เบียร์ ผมไม่ใจดีเหมือนอาจารย์เบียร์ ผมบอกเลยผมไม่ได้ผมด่าแต่ผมก็ไม่เคยฟ้องใครเหมือนกันนะ ด่าแล้วจบแล้วไม่เอามาใส่ใจเสียเวลาบล็อกอย่างเดียวเอาลงหลุมอย่างเดียวเลยแล้วก็จบ
ใช่ใช่
แล้วก็เขาไปด่าที่อื่นก็ไม่ฟังขี้เกียจฟังขี้เกียจฟังคำอธิบายอธิบายไปก็ผลเหมือนเดิมปวดหัวเราเวลาไปทำอย่างอื่น
อาจารย์พูดว่าอย่าไปบริโภคร่วมกับเขา
ใช่แกบอกแล้ว
จะบอกว่าอะไรนะ
อย่าไปบริโภคร่วมกับ
บริโภคร่วม
เหรอพี่จียอนก็อดไม่ไหวอาจารย์บอกเฉยๆแต่
ไม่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 พี่ไม่ดูไม่ดูไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ดู
เหรอ กัดฟันพูดอ่ะ
เนี่ย ไม่ดูจริงๆไม่ดู
เหรอจำแม่นเลยว่าใครด่าจำแม่นเลย
เออ ไม่จะมาใส่ร้ายไม่ได้นะทนายไม่ดูจริง
อาจารย์เบียร์นอนหลับปกติแต่แอดมินไม่ไหวแอดมินกับรอบข้าง FC ไม่ไหวเลยต่างคนนอนไม่หลับเครียด
นอนไม่หลับ
ผมบอกอาจารย์อยู่อย่าทำอะไรตื่นเต้นอาจารย์อ่ะสบายหรอกเพราะอาจารย์ไม่คิดไง อาจารย์วางอาจารย์ปงแต่เอฟมินอ่ะยิ่งไอ้พวกว่าอะไรนะ FC อ่ะยิ่ง FC คนที่มีอายุเยอะน่าสงสารเขาเพราะว่าเขาเอาเรื่องนี้ออกจากจิตใจเราเขาไม่ได้น่าสงสารนะ
เหมือนเขาเป็นห่วงมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนเป็นกังวลอะไร
แล้วคนที่มีอายุเยอะคนแก่เขาเสพปุ๊บมันคาใจเขาแล้วเขาก็เป็นห่วงเขาก็ตามส่องอยู่ดีน่าสงสารคนแก่เขาพวกนั้น
ใช่ใช่
ๆใช่ใช่
บาปนะที่ไหนทำ จริงๆอันนี้เพราะว่าอย่างเราคิดได้ใช่ไหมอันไหนถึงตรงไหนยังไงมันเป็นห่วงก็ระดับหนึ่งแต่บางทีคนที่มีอายุเยอะที่เขาชอบไปแล้วอ่ะผมไม่ใช้คำว่าศรัทธานะที่เขาชอบไปแล้วอ่ะเขาเครียดอ่ะ
เขาเครียด
น่าสงสารพวกเขามากกว่าอาจารย์เบียร์ไม่เป็นไรหรอกแต่คนอื่น มันเสพข่าวแต่ก่อนเนี่ยฟีดอาจารย์เบียร์ยังเลื่อนไป10 อันเนี่ยยังเห็น1ฟีดนะแต่ตอนนี้ไม่เกิน3มาละ เกิน3 เกิน4
โอ้ยเกินสามอะไรล่ะเลื่อนไปก็เจออย่างเดียวจะสามสี่ที่ไหนเต็มไปหมด
ก็ไปเจอในทีวีอีก
นั่นน่ะสิ
หนีไป หนีไหนก็ไม่พ้นใช่ไหม
ใช
หนี่ไม่พ้นหนีไม่พ้นไปออกไปตรงไหนก็เจอตลอดหนีไม่ได้
เนี่ย พี่ก็เครียดพี่ก็เครียดเนี่ยพี่ก็เครียด
ไม
ใช่ก็แบบ
ไม่รู้ทำ
่
มีความเครียดวิตก
ไมไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
กังวลเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วครอบครัวนี้เครียดไหม
ไม่ค่อยค่ะคือเห็นแล้วก็จะทิ้งอารมณ์เลยไม่แบบไม่ไปสนใจ
เข้าใจแล้ว
ถูก
เข้าใจแล้ว แต่เป็นเรื่องปกติผมก็ผ่านทัวร์มา3 รอบแต่ไม่อยากเพิ่มอีกนะทัวร์ ขี้เกียจลบเหนื่อยมันคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
มันเป็นเรื่องปกติของคนที่มันอยู่ในที่แจ้งอยู่ในแสงอะค่ะคนเขาก็จะไม่สนใจ
แล้วรู้ไหมว่าใครด่าเราไอ้พวกที่ไม่มีหน้าไม่มีอะไรเนี่ยด่า
ถูกถูก
แล้วเราไปเข้าไปไอ้เนี่ยไปยึดติดกับคนที่ไม่เอาไม่มีรูปหน้าอะไรมาคุยกับเรานะเราไปแคร์ความรู้สึกของคนกลุ่มเหล่านี้
ใช่ใช่ ปล่อยผ่านอย่างเดียวค่ะ
ใช่ไม่ฟังอ่ะไม่ดูเลยล่ะ เลื่อนหนีอย่างเดียว
ยิ่งจะหนีไปบวชนี้ยิ่งจะเยอะเป็นพิเศษวันนี้พ่ออายุ78เนี่ยยังบอกอาจารย์เขาทำถูกต้องหมดแล้วไม่ฟ้องเขาทำไมไปฟ้องเขาทำไม ก็ไม่รู้ว่าต่างคนต่างมุมมองมันทำไมมันไม่เหมือนกันสุดท้ายไปอุโมงค์ก็คิดเหมือนกันนะแต่วิธีการที่มามันไม่เหมือนกัน
เนาะ
ผมเสียดายอย่างเดียวคือไม่มีโอกาสได้คุยกันอยากคุย วันนี้ผมก็ติดต่อพี่อี้แทนคุณพี่อี้แทนคุณก็รีบประสานอยู่เหมือนกัน
อืม
คนที่เป็นสายธรรมะก็ประสานช่วยหมดเลยนะช่วยทุกคนทุกคนเลยประสานช่วยกัน แต่ก็ยังไม่สำเร็จแต่ก็พยายามนะไม่ว่าจะสำเร็จช้าหรือเร็วก็พยายามดีกว่าไม่พยายาม แต่ผมเชื่อว่ามันไม่จบนะ คนฟ้องไปจะโดนเองสบายเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ไม่ฟ้องใครไง เอาพลังประชาชนสิ
แกก็พูดไปอย่างนั้นแหละแกจะไปฟ้องใครเหรอ
จะดีเกินบางทีอ่ะ
เขาไม่อยากอะไรนะมีจิตอาฆาตพยาบาท
นั่นน่ะสิ
เขาไม่อยากฟ้องเขาจะไปบวชแล้วเขาเลยไม่อยากฟ้องมันเสียเวลาเขาเขาบอก ฟ้องไม่ฟ้องแต่ว่าถ้ายิ่งฟ้องยิ่งจะหอมนะ ยิ่งฟ้องยิ่งจะหอมหมายความว่ายิ่งจะชอบเลยเข้าทางเลยทีนี้
อืมใช่ใช่ใช่
เขายิ่งมาฟ้องยิ่งอะไรยิ่งจะหอมยิ่งจะเข้าทางยิ่งจะเข้าสู่เกมแล้วยิ่งจะทะเลาะกันไปเรื่อยอ่ะ ผมก็ไม่อยากเห็นด้วยผมก็ไม่เห็นด้วยหรอกกับการฟ้องอ่ะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องใช้สิทธิทางศาลบ้างปรามบ้างอะไรบ้าง
อืม
อยากคุยกับพี่อี้เหมือนกัน พี่ก็ทักมา ผมก็เหนื่อย คุยกันก่อนนะผมจะออกไปก่อน
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทนายมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
คุณจียอนเป็นยังไงมั่ง
โอ้ไม่เป็นยังไงหมดแล้วใช่ไหมปฏิทินน่ะ
หมดแล้วแต่ยังแพ็คไม่เสร็จเลยคุณจียอนเยอะมาก
เท่าไหร่อ่ะเยอะเลยไหมเป็นพันเลยไหม
สามวันนี้3,000กับอีก100ดูดิ
สู้ๆนะสู้ๆนะ
พอแล้ววันนี้ไม่ไหวแล้วหลังจะขาด
อ่ะแล้วหมดจะต้องเคลียร์ปฏิทินหมดก่อนใช่ไหมแล้วก็ถึงจะต่ออันต่อไป
ใช่
ก็คือแบบว่า
ทุกคนบอกว่าสวยคู่เลยคุณจียอน
เนาะหน้าตาถึง
พี่ตาล
อุ๊ยแตงโม
พี่
สวัสดี
ตาลฉายาคนตื่นเธอใช่ไหม หนูรู้นะ
คนตื่นเธอ
เธอใช่ไหม
คนตื่นเธอ โอ้โห ก็พักเออก็แบบว่าแพ็คไอ้นี่แพ็คเองเลยใช่ไหมคะ
แพ็คเองให้อามาช่วยกัน10
โอ้
คนนะคะช่วยกันแพ็ค10 คน
นี่น้ำพริกเสร็จแล้วใช่ไหม
น้ำพริกแพ็คออกขึ้นเขาเรียกอะไรนะแพ็คออกส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วก็ต่อด้วยปฏิทินเลยใช่ไหม
ใช่อ๋อแต่ไอ้น้ำพริกอะไม่ได้แพ็คเองเป็นโรงงานเขาเป็นคนแพ็คค่ะ
อ๋อเออดีมากเลยอ่ะโอ้โหถ้าแพ็คเองก็คงจะแบบว่าเนาะ
ไม่ไหวขนาดแพ็คปฏิทินกันหลังจะขาด
โอ้มันเยอะมากอ่ะ
พี่จียอนไม่มาช่วยพี่ตาลแพ็คเลยคุณหวายบอก
โอ้ยถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ไปช่วยแล้ววันเดียวก็เสร็จแล้วแต่พอดีอยู่ไกลไงและอันนี้ต้องเคลียร์ปฏิทินให้หมดก่อนใช่ไหมแล้วก็ขายอย่างอื่นต่อใช่ไหมคะคุณตาล
ใช่อาจารย์บอกเคลียร์ปฏิทินให้เสร็จก่อนค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเสื้อ คอกลมกับโปโล
อ๋อเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอปักตะกร้าเลย
ใช่
ปากตะกร้าเลยเอ้ยคุณจียอนไอ้นี่แล้วใช่ไหมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใช่วันนี้ไปไลฟ์อยู่ไปไลฟ์อยู่ได้แล้วแต่ว่าไม่มีของไงเลยกลัวเลยกลัว
โดนปลดแบนแล้วใช่ปะ อ๋อ
เออพอเข้าไปไลฟ์เมื่อเช้ามันบอกว่าน่าเออคุณน่ารักเกินไปมันจะตัดไลฟ์ภายใน5 นาทีก็เลยลงก่อน
ไม่อันนั้นเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาบอกคุณจียอนที่คุณจียอนแคปมา
เออนั่นน่ะก็เลยงงไปหมดคือหลอนไปหมดเลยก็เลย
ตอนนี้หล่อนไปหมดแล้วไม่ว่าจะใครมาหล่อนหมดแล้ว
เออ กลัวกลัวไงเออกลัวมากๆเลยและไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเสื้อเพราะว่าเสื้อเรามีของอยู่แล้วไงมีของก็เลยไม่เป็นไรเรามีของที่เราก็ไลฟ์โชว์ได้เลยเนาะ
ใช่ คนรอน้ำพริกเยอะมากเขาเหมือนแบบคนเขาเอามารีวิวกันแบบเยอะมากว่ามันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณจียอนคนก็เลยรอกันอยู่
ใช่ ไม่ขนาดเมื่อวันนั้นน่ะที่ว่าเปิดตะกร้าน้ำพริกวันแรกใช่ไหมแค่10 นาทีอ่ะแบบ
ใช่แป๊บเดียว
ขึ้นไปไลฟ์นะ ออเดอร์รัวมากเลยแค่10 นาทีเองแล้วหลังจากนั้นก็โดนเลยแต่ว่ามันอร่อยจริงๆอร่อยมีแต่คนเขาบอกว่าอร่อยอ่ะกินแล้วก็อร่อยแหละ
ใช่ ใช่
โอ้แล้วเนี่ยนี่4 ทุ่มแล้วนะเนี่ย4 ทุ่มแล้ว ยังแพ็คต่ออยู่แล้วเนี่ยนอนกันตอนไหนเนี่ย
ไม่แพ็ค
อ่ะ
พอแล้ว
อ่ะพอแล้วใช่ไหม
แพ็คไปลังไม่ไหวแล้วหลังจะขาดแล้วตอนนี้
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ถึงครึ่งเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่ของวันนี้ยังโห หน่อยเดียวเองคุณจียอนเพราะว่าเพิ่งเคลียร์ออเดอร์ล็อตของเมื่อวานอะเสร็จตอนประมาณบ่ายโมงบ่ายสองประมาณเนี้ยแล้วก็เพิ่งลุยล็อตใหม่
โอ้เหนื่อยแทนเลย
เวียนศีรษะ
โรงงานนรก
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 จริงหนูอยากกลับบ้าน
เออโรงงานนรกเปิด24เลยมั้งเนี่ยเนาะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ลงกัน
เออไม่ต้องทำอะไรเลยไลฟ์ด้วยขายด้วยแพ็คด้วยโอ้โห
ใช่เขาก็ไลฟ์ชวนคุยแบบกับพี่ๆเขาแล้วก็นั่งแพ็คไปชวนคุยไป
อ๋อเดี๋ยวต้องไอ้นี่แหละ
เพลิน
ต้องไปสั่งน้ำพริกแล้วต้องไปกดสั่งน้ำพริกน้ำพริกเนี่ยก็มีคนรออีกเยอะเลยนะ
ๆใช่น้ำพริกคนรอเยอะมาก
ใช่เพราะว่าไม่ทันอ่ะคน
มีแต่คนบอกว่าอร่อยกัน
ใช่
แต่รอบนี้รอบสองอะตันต้องไป
แล้วน่ะ
ตันคุยกับคุณเบสแล้วว่าต้องให้เขาแบบ ไอเนี้ย พันให้มันแน่นกว่านี้เพราะว่ามันมีบางคนที่เหมือนเขา เรียกอะไรนะขนส่งเขาโยนอะแล้วฝาม
ใช่ใช่
ใช่ตัน
ฝามันเปิดใช่ไหม
แจ้งไปทางใช่ค่ะตันแจ้งไปทางเจ้าของโรงงานแล้วเกิดเป็นสาวโรงงานก็เงี้ย
อืมอ๋อ
ใช่ชีวิตโรงงาน
ใช่ อ่ะ หนักกว่าหนักกว่าสาวโรงงานนะเหมือนทำงาน24 ชั่วโมงเลยอ่ะ
สาวโรงงานหลังจะขาดแล้วตอนนี้
โอ้โหแบบว่า เออถ้าอยู่ใกล้ๆนี่คือแบบอยากไปช่วยเลยอ่ะ ชอบอ่ะชอบทำงานอะไรแบบเนี้ย
ก็ลุมกันทำอ่ะน่าสนุกนะคุณจียอนช่วยกันแปะช่วยกันซีนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เพราะว่าชอบทำงานลุยๆแบบนี้ไงชอบมากเลยอ่ะแต่พอดีมันอยู่ไกลไง
ใช่ แล้วแบบอาที่เขามาช่วยกันก็มีแต่แบบสูงวัยกันทั้งนั้น ตลก
เออสูงวัยแต่แบบว่าก็ยังแบบไม่ค่อยไหวเท่าไหร่อ่ะเนาะ
ดีนะมีแบบพี่ลูกพี่ลูกน้องเงี้ยเขาเป็นผู้ชายเอามาช่วยยกลังยกอะไรเพราะมันหนักมากคุณจียอนแบบไปปฏิทินมันมีน้ำหนักอะเนาะ
อ่า
ช่วยกันยกของแล้วก็เรา
ใช่มันเป็นกระดาษนะโอ้โหลังหนึ่งเท่าไหร่น่ะนี่ยกหนักๆไปนะมดลูกไหลออกมานะ
สมาชิกบอกขวดแตกด้วยเหรอคุณแอมมี่บอกให้เขาส่งรูปมาได้ไหมคะแล้วส่งมาให้ตันหน่อยเดี๋ยวตันจะแจ้งโรงงานเพราะตันเห็นอยู่วันนี้ที่มาทักบอกตันอะสองคนสามคนแล้วแต่ตันจะได้แจ้งโรงงานแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะให้เขาเคลม
ใช่เพราะว่า มันอาจจะพันไม่ดีแล้วก็ขนส่งเขาก็ไม่ได้ถนอมของเราด้วยนะ
ใช่เขาแบบเขายิงเครื่องอะติดแล้วเขาก็โยนยิงเครื่องติดแล้วเขาก็โยนเข้ารถเขา
โยนนะ ใช่โอ้โหสั่งมาแต่ละทีนะกล่องสะพงสภาพนี่บุบบี้ไปหมดเลย
อย่างปฏิทินอะเนี่ยตาลจะแบบเนี่ยไปอย่างเงี้ยสวยงามเห็นปะแต่พอเวลาพวกพี่ขนส่งเขามายิงติดโยนฟิว
ใช่ อ่าใช่มันก็จะเออมีแบบว่ายับนิดนึงเนาะบูบี้นิดนึง
ใช่เห็นมีคนบอกอยู่ว่าซองมันแบบ มันยับบางทีเขาอยากเอาไปสะสมอะไรอย่างเงี้ย
นี่ของพี่คนนี้บอกว่าของพี่แค่เปิดปากนิดนึงเปิดนิดนึง
ใช่ไหมเหมือนน่ามันน่าจะกระแทกกันแล้วปากมันเผยอออก
ใช่ใช่
นี่ไงคุณไอซ์บอกว่าเป็นขวดอ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นขวดพลาสติก
เขาอาจจะพันไม่แน่นไงไอ้ bubble อะพันไม่แน่น
ใช่เพราะว่าเขาพันแค่รอบเดียวหรือสองรอบเองค่ะที่ตันเห็น
ใช่แล้วถ้าว่ามันสั่งไปหลายๆอันอ่ะมันก็จะขยับขยับแล้วมันก็จะอาจจะไอเนี่ยฝามันก็เปิดได้
ใช่เวลาโยนแล้วมันกระแทก
ใช่โห
เอา
ขนส่งเขาไม่ค่อยถนอมของเรานะ
มันโดนกระแทกใช่ค่ะคุณเบส
ใช่ เห็นเขาโยนกันนั่นนะโอ้โห
มันโยนไม่มีผลใช่
เหมือนลูกบอลเลยอ่ะเหมือนลูกบอลน่ะโยนกันแบบว่าโอ้โห
มีฝน เขาพันรอบเดียวใช่ไหมอ๋อคุณโกบเคโลเขาบอกพันรอบเดียว
พันรอบเดียว
รอบเดียวมันแทบจะไม่ช่วยเลยนะรอบเดียว
ไม่ไม่เออรอบเดียวไม่ได้ไม่ได้มันน่าจะพันพันหนาหน่อย
แล้วแรงโยนเวลาเขาเหวี่ยงอ่ะมันกระแทกอ่ะมันเพเยอะเดี๋ยวตันแจ้งเขาไปแล้วค่ะแจ้งคุยกับโรงงานเรียบร้อยแล้ววันนี้
เพราะว่าถ้าใกล้ๆอ่ะไม่น่าจะเท่าไหร่แต่ว่าไกลๆอ่ะมันจะต้องแบบ
ใช่
เนาะ
พอมันโยนมันกระปุกเปิดและบุบเลยใช่ไหมคุณกบเคโรสทักตันมาได้ไหมคะแล้วส่งรูปมาให้ตันหน่อย เดี๋ยวตันคุยกับโรงงานให้ค่ะ ว่ามันเสียหายเยอะไหม
ใช่
อาจารย์หลับแล้ว
จะได้เคลมได้เนาะ
ใช่อาจารย์หลับไปแล้วค่ะพันรอบเดียวบางๆ เหมือน
สวัสดีค่ะพี่อุ้ย
ถ้ารถก่อนๆนะคะที่อาจารย์เขาแพ็คเองอะอาจารย์เขาพันแบบหนาตึบเลยนะพันหัวพัน
ใช่ใช่ใช่เพราะเห็นอยู่
ใช่ไหมรอบที่พ่นฝาเขียวอ่ะที่อาจารย์ทำ
ขนาด ขนาดเป็นที่เป็นขวดแก้วเนาะพันดีมันต้องพันแบบนั้นน่ะ
ใช่ใช่อาจารย์เขา
มันต้องพันหลายๆรอบ
ซีเรียสมากอะมันพันหลายตลบเลยอะต้องไป
ใช
อ๋อประทับตาระวังแตกก็ไม่สนใจ
่
โยน
ไม่ไม่ขนาดประทับตาระวังแตกไปถึงกล่องก็บูบี้หมดแล้วอะ
ใช่ ขนาดอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเห็นมีหลายคนเลยอ่ะ ใครมีปัญหาอะไรเงี้ยลองทักหรือว่าส่งไปในกลุ่มแอดมินนะเดี๋ยวตาลจะรวบรวมรูปอะค่ะส่งไปคุยกับโรงงานเพราะวันนี้ตาลแจ้งเขาอยู่
ใช่ ต้องถ้าว่าอันไหนมันมีปัญหาก็ทักมาแจ้งได้เลยนะคะถ่ายรูปแล้วก็ทักมาแจ้งได้เลยนะ
อยู่หนองจอกสั่งปฏิทินถ้าหนองจอก มันน่าจะไปวนคลังแถวแถวอยุธยาไหมคะคลังอะคลังแถวนี้มันอยู่แถวไหนคะสมุทรปราการเนาะ มันเหมือนแบบขนส่งเขาจะวนไปคลังก่อนแล้วก็วนกลับมาเพื่อที่จะมาส่ง
อ๋อ โอ้โหแค่นี้ก็ต้องวนไปวนมาด้วยเนาะ
ใช่ตาน่ะเคยสั่งของอะมันจะวนออกไปคลังต่างจังหวัดเป็นคลังใหญ่เขาอะพอไปแยกที่คลังเสร็จปุ๊บเขาก็ส่งกลับมา
หลายขั้นตอนเหลือเกิน
น้อยใช่ไหมใช่เหมือนตันคุ้นๆว่ามันจะไปคัดกันที่วังน้อยไปศูนย์คัดแยกเสร็จปุ๊บเขาก็จะกระจายตามศูนย์ย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยๆนำส่ง
อ๋อ
ใช่ รอปฏิทินเดี๋ยวรอเลยนะคะใครได้ปฏิทินรอบเนี้ยเก็บไว้ให้ดีเลยนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ผลิตแล้ว
รอแก้วกระโถน แก้วกระโถนเมื่อไหร่อะคุณตาล
ประมาณอาจารย์บอกเดี๋ยวนะอันนี้คือกุมภาอาจจะสิ้นกุมภาหรือเมษาเลยค่ะต้นเมษาประมาณนั้นที่อาจารย์เขาพูดนะ
อืม
คนรอเยอะมากนะแต่คุณเจียอาจารย์เคยเห็นแล้วนะมันสวยเขาทำเขาอาจารย์อะเขาเลือกแบบของดีอะมันไม่ใช่แค่แก้วที่เป็นเหมือนงานจีนนะ
ใช่
มันเป็นแก้วพร้อมแพ็กเกจและแพ็กเกจก็คือมีเป็นฟองน้ำเป็นฟองน้ำแล้วก็มีช้อน
ใช่ อืมใช่แบบว่าจะขายทั้งทีก็ต้องเป็นแบบว่าของดีอะเนาะไว้เป็นแบบเก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึกได้
ตั้งใจทุกอย่างปฏิทินน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเขาทำแบบอย่างดีหมด
นั่นน่ะสิโอ้โหแล้วก็เวลาเนาะเวลาก็งานก็เยอะแยะต้องขายนั่นขายนี่อีก ขายฉ่ำไปเลย
ไม่มีเวลาไปขาย เนี่ยแหละลูกศิษย์ต้องมาช่วยกันแขวนตะกร้าเพราะว่าเขาปักเสร็จปุ๊บเขาก็ไปทำงานอย่างอื่นแล้วเขาไม่สนใจ
นั่นน่ะสิ ก็พยายามก็พยายามจะแบบเออมาช่วยปักแต่ก็กลัวเหลือเกินโดนบ่อยมากเลยอะหลอนไปหมดแหละ
มีคนบอกว่าให้พูดว่า I love TikTok
ไม่เชื่อหรอกจะมาลงมา love อะไรไม่เชื่อหรอก love love ก็ละเมิดไปหมด
ดึงตะกร้าไปปักได้นะคะถ้าคุณอะไรอะนิยนันเนาะเขาเป็นนายหน้าแล้วอะค่ะดึงตะกร้าไปแขวนขายได้เลย
ใช่มีคนน่ะมีคนทักมาถามอยู่ว่าขออนุญาตเอาตะกร้าไปปักได้ไหมก็เลยบอกว่าเอาไปได้เลย
ใช่ใช่เป็นนายหน้าทำได้เลยค่ะ เพราะอันนี้เป็นนายหน้าเหมือนเอาสินค้าอาจารย์อะไปช่วยขายเฉยๆทำได้เลยจะได้มีรายได้
เพราะว่าช่วยๆกันจะได้หมดหมดอาจารย์ก็จะได้หาสรรหาของอื่นมาขายอีก
ขายฉ่ำเขาบอกแล้วเปิดปีใหม่มาเขาจะขายฉ่ำ
ใช่ขายฉ่ำโถ FC เนี่ยรอซื้อกันแบบว่าฉ่ำมากเลยนะรอเลยเนี่ย
แก้วอะแก้วเห็นคนพิมพ์แบบอยากได้กันเยอะมากเลยนะแก้วรอนะพี่ๆทุกคนผ้าพันคออีกอย่างหนึ่งผ้าพันคอที่มันมีเป็นแบบไอ้ที่มันคลุมหัวอย่างเงี้ย
เห็น ใช่ อุ๊ยเมื่อไหร่อ่ะรอเหมือนกันนะ
สวย ใช่ไหมแต่ตอน เดี๋ยวนะเมื่อกี้ iPad มันจะเป็นลายให้อ้าว iPad ไปไหน iPad หายอ่ะ pad หาย pad ไปไหนเนาะ หาไม่เจอนั่งไลฟ์จนของหายอุ้ยไม่ใช่อยู่ไปในลังไปแล้ว
เอาลงลังไปแล้วมั้งสี่เหลี่ยมๆเหมือนกันด้วย
งานจะเข้านะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นั่งทำเบอร์สาวโรงงาน เดียวจะเอาให้ดู
ไหนเอามาอวดก่อนเลย
มันจะเป็นลายแบบ ลายผ้าสวยใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมคะคุณหวาย เนี่ยแต่ดูแม่ถ่ายรูปมาไม่ชัดอ่ะ เนี่ยค่ะลายมันจะเป็นประมาณเนี้ย
เออสวยสวยเพราะว่าเห็นแกส่งให้ในไลน์กลุ่มแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นผ้าใหญ่ไหมผ้าใหญ่ไหม
ใช่เออมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะที่เขาทำที่มันมีเป็นที่คลุมหัวด้วยรู้สึกตรงที่คลุมหัวมันจะเป็นลายใบโพธิ์หรืออะไรสักอย่างถ้าตันจำไม่ผิดสวยมาก
อุ๊ยอันนั้นน่ะใช่
คือมันจะเป็นที่คลุมหัวคลุมหัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นผ้าคลุมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่นึกออกนึกออกนึกออกอยู่ได้อยู่อุ๊ยนั่นแหละดีเลยนะน่าชอบเลยอ่ะ
ใช่ แต่เหมือนว่าเห็นเขาพูดนะเห็นเขาพูดว่านะว่าเหมือนจะทำเป็นแบบ ที่ผู้หญิงอ่ะใช้เป็นแบบผ้าเหมือนผ้าซาตินคลุมเฉยๆอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะทำด้วยเหมือนกัน
หมอเป็นผ้าพันคออะไรแบบนั้นผ้าคลุมไหล่อะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ผ้าคลุมไหล่สวยๆใช่ค่ะใช่
ใช่เอ้ยแบบนั้นก็ดีนะดีเลยแหละ
แล้วก็มีสร้อยด้วย
เพราะว่าจะแบบว่า มาได้แบบได้เลือกกันได้หลากหลายไง
ใช
เนาะแบบสวยๆอ่ะลายก็สวยด้วย
่ ทำเลยใช่ไหมรอรอรอมีคนบอกรอสวยแต่สวยจริงลายสวยจริงมันจะเป็นเหมือนแบบ
ใช่มีแต่ ใช่ลายสวยอ่ะ
เขาเรียกอะไรเป็นรวมภาพประวัติศาสตร์คนตื่นทำอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ
ใช่ใช่มันสวยเลยแหละ
ทุกคนออกแบบ
เดี๋ยวต้อง เก็บเก็บเก็บให้หมดต้องเก็บให้หมดเห็นมีใครเขาบอกว่าอาจารย์น่ะเขาจะแจกปฏิทินแอดมินเหรอจริงเหรอคุณตาล
เขาพูดว่า เมื่อตอนเย็นใช่ไหมของในตะกร้ามันหมดแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์เติมตะกร้าให้100พอดีอาจารย์กันไว้จะให้ไว้แจกแอดมิน
แม่นิสัย นิสัยเติมไปหมดแล้วใช่ไหมน่ะ
ดูก็พูด
ทำไม ทำไมพูดอย่างนี้ไม่ให้กินส้มตำแล้วคุณตาลไปบอกเลยนะไม่ให้กินส้มตำแล้วนะ
อาจารย์กันไว้100เผื่อไว้จะแจกแอดมิน